มาเล่นแล้วมัน
สวัสดีครับผมไฮเฟกนะครับ
รวน
วันนี้จะมาเล่น วอโซน แบบเรียวๆ ไมพูนะครับผมไมพูล้วนนะครับ ในประเทศแองเจิลนะครับผม จัดมาน้องจัดมา
เฮ้
ตาย
อันติเป็นผู้ไม่แพ้ถ้าแก๊งในห้าวก็ลองว่าได้บัดขวาพวกกูพร้อมประเดิมประจุลูกเพลิงยังกว่าไบเดนป้าจะด้านไหนกูก็ไม่สนมาแก้สะทุน
ไม่ได้เก่งอะไรไม่ได้เก่งอะไรต่อเลยต่อเลย
ได้มือเลยเด้นี่
หาจากตัว
เอาดิเอาดิมา
บ้าอันติกูกำลังจะมาให้มึงลุกขึ้นมาแล้วสนั่นเลย
มาดิมาดิ เอาหลุดอ๋อ
อืมอยู่
ป้าเฮ้
หลุดอ๋อ
เห็น
ตำนานที่กำลังจะเกิดกันกูพี่เสดอมึงจะทำเป็นห้าวกับแม่ได้มาเก็บกูเฟียวกูท้ามึงเดี๋ยวแล้วมึงกล้ากูเปล่าให้พวกมึงมันก็แค่ชั้นต่ำพอโดนกูด่าเขาจะเป็นร้องไห้ให้หลบช้าไปดีอันติแกงกูนี่มันเสียไม่ได้ไอ้ตีมันเป็น
หลุดอ๋ออ่ะอ่ะ ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง ไอ้เฮียแม่งตายอย่างแล้วเฮียตายบ่อยชิบหายเลยกู เฮียแม่งอย่ารีบดีวะเฮียให้กูเอาไม้ก่อน มากูได้ไม้แล้วมา
เห็น
หัวครอบ
มา
ยูทูบ
ที่คิดลองเชิญมึงก็เข้ามาได้ไอ้ฟิลนี่มันเป็นตัวเปิดทุกวิ่งก็เจอเขาจูปากมันง่าย
ดิมาดิ เอาดิเอาดิ เฮียไม่ได้เก่งเลยเฮียต่อไอ้สองเลย
ง่ายอยู่อันนี้นะ
เพราะไอ้นัด
แล้วไม่เก่งอะไร
มันแตกกลางทาง
นี่ของจริง
เลยมึงอะ
กันไปนะ
แล้วมาด่ากันเธอจนกลับ
มาดิมาดิ
ยังเหลือแม่งคลิปใหญ่
ใจ
ไหวเป้าน้องชายไหวเป้า
คลิปใหญ่ก็ตีบ่ตาย
ไป
เฮีย
ง่ายๆเด้เนาะมัน
กูให้ไอพี
ไม่ได้เก่งอะไรหรอกมึงอะ
หลุดเลยตีเลือด
เป็นไร
มามา
ทั้งเบิด
ไกล
ดิมาดิ
แม่น
ทางสวยและรวยจะต้องยกให้น้องมุกกูไอ้แบดมันบอกไม่เท่าไหร่แล้วมันอยากเสลยได้มันเทียบกับกูไอ้ขยะ
เอาดิ มาดิน้องเองไหวมาเนี่ยมามาอ่
เออเหลือว่า
ก็คือขยะแล้วมันอย่ามาเทียบระดับข้าเพราะนี่มันถิ่น
าตายได้ไงมา
แบบต้นนี้
ของอันตีและก็ไม่ต่างจากดงนักฆ่า
เปิดมาสิ
มาได้ไม้ละมา
เฮ้แล้วพวกกูพูดมาแรงไม่หวั่นว่าใครจะขาด
เฮียสกินใส่มาแล้วนะอ่ะรีบเกินน้อง
ฝากพวกปอละปากแต่ไปกินจะหามันก็มาดิสัตว์จับหน้ามันมาชนกับหมัด
ว่าไงน้องมา
และเอาให้จมกับดินสวะอย่างมึงไอ้สัตว์มึงคงจะอยู่
มา
โอ้เสียงาน
แค่ใต้ตีนแล้วพวกมึงคงจะรู้ระดับฝีมือพวกกูไม่
อยู่สองเหรออยู่สองฟรีนะเนี่ยฟรีนะเนี่ย
งานชาติมันนั่น
เหลือ พวกมึง
ตาย
เกียร์เลย
มันแค่แม่เหมียวอย่าได้คิดมาสู้กับเสือมึงมันเป็นแค่เหยื่อเราให้พวกกูล่าระดับพวกมึงมันแค่กระจอกกูบอกคำเดียวกูไม่ให้ค่า
มาดิมาดิ ยังไม่ได้เก่งอะไรหรอกเฮีย มามา
อันติแกงอันติแกงพวกกูไม่เคยแพ้ว่ะ
ไหวเป้าเนี่ยเราเองไหวปะเนี่ย ตายเฮียแม่งตายเฉยเลยเฮีย
อยู่ใน top rank ไอ้สัตว์พวกกูไม่เคย fake
แม่งตายได้ไงวะ
มีแต่โอ
แป๊บนึงดิเอาของก่อนแป๊บนึง
จี ดูแบบพอดีได้มึงไปพอตีน
อ่าอ่ามามา
เรียกกูของจริงมาจากเมกามึงมันของจริง
มาหมัดก็ได้มา ไอ้เฮียตาย
เฮ้ยมีกูจะส้นตีนให้มันเรียนประกาศขอดูกว่าทิ้งเอาไปโยนใส่ถังขยะตอนกูแทบชาติพวกมึงอยู่ไม่อยู่ตอนกู flow คำเอาไว้เป็นพยานจนสมัครกูจริงหาทุกวัน
มันชาติต่อสาย
มาละจ้าพี่
เกมมันเป็นแค่ตัว
มันล้น
มาละ
อย่างที่กู
แล้ว
จ้าไอ้หนูจอนนี่เองทำอะไรวะพันยาเหรอน้องมาดิ
ประทัดตอนกูจะประทัดในกระบาลข้าก็มาจากคนนำหนึ่งเดี๋ยวกูใส่ flow ยับอันตีกูสอนทีนี้จะไปกูบอกนายเหี้ย
จอนนี่เองพันยาเหรอวะ ลงไปลงไป
เอากับแม่ได้ไปกินว่าเฟียวกูท้ามึงเดี่ยวเลยมึงกล้ากู
เองไหวไหมเนี่ยน้อง
มึงอันไหวบ่ไหน
เปล่าให้พวกมึงมันก็แค่ชั้นต่ำพอโดนกูด่าเขาจะเป็นร้องไห้ให้หลบช้าไปดีอันติแกงกูนี่มันเสียไม่ได้ไอ้ตีมันเป็นหัวขอบถ้าคิดลองเชิญมึงก็เข้ามาได้ไอ้ฟิลนี่มันเป็นตัวเปิดทุกวิ่งก็
ไอ้เฮียตายอีกแล้ว
เออ
เจอดูปากมันง่ายเพราะไอ้นัทนี่ของจริงแล้วมาด่ากันเธอจนกลับใจไอ้พวกกระจอกมึงหลบไปเดี๋ยวกูให้ไอ้พีเป็นไล่ไก่ของสวยและรวยจะต้องยกให้น้องมุก
ไปแล้วน้องไว้เจอกันใหม่ อ่า นัวกันจัดเลย มาดีพี่มาแล้วไอ้หนู มาดิมาดิ มามาลุมได้นะลุมลุมได้แล้วต่อให้เลยมา
ไอ้แบบมันบอกไม่เท่าไหร่แล้วมันอยากเสลยได้มาเทียบกับกูไอ้ขยะก็คือขยะแล้วมันอย่ามาเทียบระดับข้าเพราะนี่มันถิ่นของอันตีและก็ไม่ต่างจากดงนักฆ่าเฮ้แล้วพวกกูพูดมาแรงไม่หวั่นว่าใครจะขาดอะฝากพวกปอละปากแต่ไป
มามา ไหวหมดอะ จัดมาดิ ฮะตายไปหนึ่งไอ้เฮียแม่งตายอีกแล้ว
มักว่าไหนวะ
กินจะหามันก็มาดิสัตว์จับหน้ามันมาชนกับหมัด
มามาพี่เกิดแล้วจ้ามา ได้ ได้อยู่ยาวอะ
และเอาให้จมกับดิน
ว่าไง
สวะอย่างมึงไอ้สัตว์มึงคงจะอยู่แค่ใต้ตีนแล้วพวกมึงคงจะรู้ระดับฝีมือพวกกูไม่
แล้วจะตายนะนะ ถอยไหมนะ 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 มาดิมาดิ ตาย
พวกมึงมันแค แม่เหมียวอย่าได้คิดมาสู้กับเสือ
มามาต่อต่อ ตามไม่ทัน
มือมัน
ตาย
เอโน
เราให้พวกกู
มาแล้วขอพันขอเราขอพันลำแป๊บนึงมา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 เฮียไม่ได้เก่งอะไรหรอกเฮียกูพันลำสิเดี๋ยวเจอกันเลยน้อง
เราเป็นเจียนเป็นเจียนนะ
มามามาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเป็นเจียนแล้วเป็นเจียนแล้วนะ
เอาดิเอาดิ มาดิสี่ตัวเฮียเราไม่ได้หวั่นอะไรหรอกมา เฮียไม่ได้เก่งอะไรเลยมา
จริงมาจากเมกา
เฮียเราตายไหมนะตายไหมนะไอเฮียกูตายเฉยเลยแม่งคุณเรา
ทิ้ง
เรากูตายได้ไงวะ
ตอนกูแทบชาติพวกมึงอยู่ไม่อยู่ตอนกูโฟล์คำเอาไว้เป็นพยาน